เราจะมารีวิวรูบิก1x1 ถ้าถามว่ากล่องหายไปไหนก็โดนฉีกเละไปแล้ว นั่นแหละ โดนฉีกเละไปแล้ว รูบิกนี้จะเป็น spinner ด้วยเห็นปะนี่นี่นี่แป๊บนึงเห็นปะอะไรวะนะนี่ได้แล้วรูบิกลูกนี้ซื้อมาในราคา 93 โอเค ผมถามน้องมาก็ 13 ลูกนี้เป็นของน้องไม่ใช่ของผม เป็นรูบิกที่แก้ง่ายที่สุดในโลก มั้งนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยดูนะ 3 2 บิดหนึ่งที ก็บิดอีกสองคือแก้น้อยประมาณบิดแค่3ครั้ง ลูกนี้ก็ 13 บาท ชื่อของมันจริงๆก็คือ B Cube โอ้ B Cube นี่ไม่ใช่ของผมนี่ของน้อง เพิ่งได้มาวันเมื่อวานนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดแชร์สำคัญที่สุด คอมเมนต์ด้วย ลาก่อน